สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับสงวนศักดิ์นะครับ วันนี้ผมจะ พาพี่ๆเพื่อนๆมารับชม เหรียญหลวงพ่อเดิมครับ อันนี้ปี สองห้าสองเก้า ครับ แมงกะบี้นะครับ อันนี้ออกวัดหนองหนองบัวครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อก็จะประมาณนี้นะครับ จะเขียนว่าหลวงพ่อ พระครูเดิมครับ วัดหนองโพครับ เหรียญนี้รุ่นแรกจะออกปี สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นสองครับ แมงกะบี้ครับ ถ้าเหรียญรุ่นแรกก็จะมีราคาที่ที่ดีครับ ดีกว่ารุ่นสองนะครับ หูเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่าเหรียญ เหรียญแมงกะบี้ครับ <laughs> มันมันดูคลาสสิกดีครับ ส่วนตัวก็ชอบครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ความสวยความคมชัดก็จะประมาณนี้นะครับ วัดหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ปี สองห้าสองเก้า อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เหรียญเดิมๆเลยครับ โอ้โหเหรียญจะประมาณนี้นะครับ ตอนเลี่ยมเขาจะเก็บห่วงไว้ด้วยครับ ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายด้านข้างให้ชมนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ หลวงพ่อเดิมครับ เหรียญแมงกะบี้ ปีสองห้าสองสาม สองห้าสองเก้าครับ โทษทีครับ ถ้าสวยๆสวยๆถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ สองห้าสองเก้าครับ ผมว่าก็น่าจะอยู่หลักหลักประมาณหลักพันหลักหมื่นครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกก็จะน่าจะ หลาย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 หมื่นนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ